อ่ะ ตากเข้าไปที่ มาพี่น้องมื้อนี้สร้างหน่อยสร้างแต่งจะพาพี่น้องมา diy ไม้แฝนผ้า เพิ่มจากแฝนผ้าได้ตัวหนึ่งเฮาจะมา diy เฮ็ดที่แฝนถุงเท้ามื้อนี้เฮาจะมาต่อยอด เฮ็ดที่เพิ่มที่หนีบ diy พี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างมาลุยกันเลย ปึ๊บใส่ลวด มัด หมุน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  หมุนเข้าไปฟืบฟืบฟืบ อ่า หมุน หมุนเชือกมัดให้มันไอ้ลวดให้มันติดกันพี่น้องหมุนหมุนหมุน หมุนยึด งาน diy พี่น้องอ่ะลักษณะก็จะประมาณนี้พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปว่างตัวนี้ลงก่อนพี่น้องว่างลงปึ๊บไว้ แล้วก็ลวดที่ ลวดที่เขาตัดไว้พี่น้องเขาตัดไว้เขาก็จะมาพับ พับปึ๊บพับเป็นปอปลา ปึ๊บอ่า แล้วก็ จะ มาห้อย ปึ๊บนี่เสียบเข้าไปปึ๊บฮะ ปึ๊บ พับตัวนี้ พับ หนีบเข้าไป มาพี่น้อง นี่เขาห้อยแล้วเขาก็จะมัดไปเรื่อย ม้วนนะม้วนนะ ฟืบอ่า ม้วนฟืบฟืบอ่า ชึบมาประมาณนี้ฟืบ หนีบปึ๊บ อืม ชึบอ่า อืม อืม เป็นไหนพี่น้องเป็นไหน นี่เพิ่ม เพิ่มที่แฝนผ่าพี่น้อง แฝน ถุงเท้า มาลองแฝนเบิ่งว่ามันจะแฝนได้จริงบ่พี่น้องไปไปแฝนกัน พี่น้องหลังจากเขาเฮ็ด ไม้แฝนจากสองอัน แฝนได้เป็นยี่สิบอันพี่น้องถุงเท้าแฝนลงไปเลย หนีบอ่ะ ฟึบอ่ะมีง่าย ชึบ เข้าไปสิ หนีบเข้าไปเออ ได้เป็นยี่สิบคู่ ฟึบ ชึบ อ้าว หนีบชึบอ่ะเป็นจังไหนพี่น้อง ใส่ได้จริงบ่ นี่ นี่ก็เป็นงาน diy ไม้แฝนผ้าแล้วก็เอาตัวหนีบมาห้อยใส่เฮ็ดเป็นที่ ห้อยแฝนถุงเท้าพี่น้องจากไม้แฝนสองอันแทนที่จะแฝนเสื้อผ้าได้แค่สองตัวนี่ มาห้อยถุงเท้าได้เป็นยี่สิบชิ้นพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้องงาน diy ถ้าถามว่าหลายๆคนเพิ่นว่าซื้อง่ายกว่าก็จริงซื้อง่ายกว่าแต่การซื้อมันบ่แม่นงาน diy กะยังว่า สร้างหน่อยสร้างแต่งคนมัก diy เนาะพี่น้องเนาะอ่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆแจ๋วงาน diy บ่มีสูตรตายตัวไป